สวัสดีจ้าเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านจ้า มื้อนี้เฮามากับพรีเซนเตอร์น้อยของเฮาเลยจ้าน้องชายของเฮาจ้า มาอยู่กับคอกน้องบีมคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยจ้า แต่ว่ามื้อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านดงบังจ้าอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้า เบอร์ติดต่อก็ 082-679-1523 จ้ะเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามีนำมาตัวหนึ่งเลยจ้ะเด็ดๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้รายละเอียดของเพิ่นก็คือ ตัวนี้เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะชื่อว่าน้องปานเงินจ้ะ ปานเงินนี่เคยเดินประกวดสนามมาแล้วจ้ะสนามหนึ่งจ้ะ ได้ที่สี่ได้ใบประกาศนียบัตรใบหนึ่งมาจ้ะ ตัวนี้นี่รายละเอียดสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะเป็นลูกของพ่อ เพชรลำโขงจ้ะเพชรลำโขงตัวนี้อายุได้18เดือนนะจ้ะพี่น้อง18เดือนจ้ะ กับความสูงอยู่ที่138บวกลบจ้ะพี่น้อง138บวกลบจ้ะ เบิงลำตัวลำคิงเพื่อโลดจ้ะ เบิงโลดจ้ะลูกของพ่อเพชรลำโขงจ้ะอายุ18เดือนกับความสูงอยู่ที่138บวกลบจ้ะ เบิงแข้งขาหน้าตาเพื่อโลดพี่น้อง ดีกีประกวดเขาสนามได้สบายเลยจ้ะ ตัวนี้ยังฟันน้ำนมแน่นๆเลยจ้ะพี่น้อง หน้าตาหน้าเขาเพิ่นสวยจ้ะ ตาแต้มแก้มจ้ำสีดอกเล้าสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งคอจ้ะคอผูกโบ อ่องบักไงเลยจ้ะเบิ่งจ้ะเล็บเท้าเล็บ คอขาดีขาใหญ่ ปกมะพร้าวกันใหญ่จ้ะย่อนๆอยู่ ควายตัวนี้อนาคตสิไปได้ไกลเด้อจ้ะ ไปไกลได้หลายจ้ะควายน้อยตัวนี้ ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่ที่ 65,000 บาทจ้ะราคานี่ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ต่อรองกันได้จัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศจ้ะ เบิ่งโลดจ้ะพี่น้อง ยืนดียืนเชิดดี รับประกันตำหนิจ้ะบ่มีตำหนิบ่มีหยัง สบายใจได้เลยจ้ะ ยืนเป็นจ้ะ มีให้น้องซ้ายมาจับให้ก็ยืนนิ่งดีเชิดดีจ้ะ ตรงนี้นี่ห้อยเสือกหัดขาเพิ่นซื่อๆจ้ะ นมสีเต้าตั้งงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้มีใบเกิดจ้ะมีใบเกิดแล้วก็มี ใบเพิ่นที่ไปเพิ่นไปเดินสนามมาได้ที่ซีมาจ้ะ ฝึกยืนเรียบร้อยจ้ะเชื่องหูดี สวยงามเลยจ้ะพี่น้องตัวนี้ จ้ะพี่น้องเฮากับมาทวนรายละเอียดอีกเที่ยนึงนะจ้ะตัวนี้ชื่อว่าน้องปานเงินปานเงิน สูงอยู่ที่138บวกลบจ้ะ กับอายุอยู่ที่19เดือน18 19เดือนนี่แหละพี่น้อง เปิดไว้ที่ 65,000 บาทจ้ะ ราคานี่ต่อรองได้สอบถามกันได้เลยจ้ะพี่น้องเอาไปยืนแม่บอกแม่พันได้สบายเลยจ้ะ ราคาลดได้จะส่งให้ฟรีจ้ะ ที่ตั้งของเฮาก็คืออยู่ที่บ้านดงบัง ตำบลดงบัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะ ฮู้ฮู้จ้ะ จับไปหม่องใดก็อยู่จ้ะ ตั้นลองเดินให้ดูสิ เอาน้องเดินหน่อย เดินสิย่างให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เดินเลย ฮู้จ้ะ เชื่องดี นี่จ้ะ ท่าย่างท่าเดิน ฮู้จ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเลี้ยงได้ ผู้เฒ่าเลี้ยงได้สบายจ้ะ ตัวนี้คือเฮาฝึกเดินฝึกยืนเบิดแล้วจ้ะ พอตรงนั้นแหละ เดินไปอีก บ่มีตำหนิหม่องใดเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสะดวกก็เข้ามาเบิ่งที่คอกที่ฟาร์มเฮาได้เลยจ้ะ ช่วงนี้ก็อาจโดนๆ สิลงเทื่อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายากหลายแนวจ้ะ แต่เฮาก็มีแนะนำมาเรื่อยๆ เลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็ทางลงเพจคอกน้องบีม ทางยูทูบก็คอกน้องบีมคือกันเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงตัวเดียวเลยจ้ะ ก็ฝากติดตามให้คอกน้องบีมคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง มีควายงามราคาเกษตรกรคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย ให้มาแบ่งให้มาชมคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ก็แนะนำเลยจ้ะ ตัวนี้สาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะ อนาคตไปได้ไกลหลายจ้ะพี่น้องตัวนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ